สวัสดีค่ะ คุณแพทย์สวัสดีค่ะเฮ็ดหยัง
ช่วยเขาค่ะ
ช่วยเข่าเด้อค่ะ พี่น้อง มาปั้นข้าวเหนียวนำกันเด้อค่ะเด้อปาดเป็นตาแซ่บเท่าเนี่ย ข้าวก็นิ่มๆอ่อนๆค่ะพี่น้อง มาปั้นข้าวเหนียวนำกันเด้อค่ะ เด้อในคุ้มพันปั้นมึงดูแซ่บบ่ โอ้มันฮ้อนเด้อนี่ อ่อนๆค่ะพี่น้อง เป็นอ่อนๆ ช่วยใส่สารปลาเขาเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูการช่วยเข่าค่ะ ทรายเข่าที่ ช่วยเข่าบ้านเฮานี่แหละค่ะ พี่น้อง แบบบ้านนอกบ้านนอกนี่แหละค่ะเพราะคุมพันก็เป็นคนบ้านนอกอยู่บ้านนอกนี่แหละค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ แพทแพทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค